สวัสดีครับ ผมอัดจากพีวันสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็วันนี้เราก็มาเจอในรายการ Caraudio Review นะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็จะเป็นลำโพงแกนร่วม 3 ทางของ Sony นะครับ เป็น ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นลำโพง 3 ทาง Sony นะครับ แกนร่วมรหัสก็ XS-FB1630 นะครับ นี่ครับสำหรับตัวนี้จะเป็น ลำโพง 3 ทางครับ ขนาด 6 นิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ จะมีจำนวนวัตต์อยู่ที่ 270 วัตต์นะครับ แล้วก็ 400 วัตต์ RMS นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูอุปกรณ์ภายในนะครับ แล้วก็จะดู ผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบดีไซน์มานะครับ กล่องออกมานะครับ สิ่งแรกที่เราจะเจอก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายลำโพงไม้นะครับ ไม่ต้องบัตรกรีนะครับ ตัวนี้เราจะมีให้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีน็อตมาด้วยนะครับ นี่ครับเราจะเจอกับใบรับประกันนะครับ แล้วก็ ใบ ผลิตภัณฑ์สินค้านะครับสำหรับ อุปกรณ์ต่างๆครับ แล้วก็สเปคของมันนะครับ มี หน้ากากของ Sony มาให้นะครับ แล้วก็นี่ครับตัวผลิตภัณฑ์นะครับ นี่ครับ ขอบของมันนะครับ จะเป็นโดนัทนะครับ นี่ครับสำหรับขอบโดนัทนี้ก็จะให้เสียงเบสยิ่งนุ่มแล้วก็ลึกมากครับ แล้วก็จะมีแหลมให้ในกลางดอกนะครับ เพื่อเสียงแหลมนะครับ นี่ครับ ถือว่าผลิตภัณฑ์ออกแบบมาสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็จะเป็นแม่เหล็กข้างหลังนะครับ นี่นะครับ สำหรับตัวนี้ผมรับประกันเลยนะครับ ว่าให้เสียงเบสที่นุ่มลึกเสียงกลางที่ใสมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าที่ผมพูดมาจะจริงไหมนะครับ เรามาชมกันเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับลำโพง 3 ทางของ Sony ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดสนใจก็สามารถติดต่อเราได้ที่พีวันสุราษฎร์ธานีนะครับ โทร 0818694893 หรือสามารถเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.carpromarket.com นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ